ดังระดับโลกแต่ไม่ถือตัว ซุปตาร์คนนี้ตัวจริงชอบใส่ชุดนอนแบกหน้าสดไปหาเพื่อน นาทีนี้ต้องบอกเลยว่าชื่อเสียงและกระแสของลิซ่า ลลิษามโนปาลหรือลิซ่า blackpink มาแรงมากๆทั้งในโซนเอเชียไปถึงระดับโลก เธอมีเพื่อนร่วมวงการมากมายและมีแฟนคลับติดตามทั่วโลก ล่าสุดลิซ่า blackpink ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร W Korea บางช่วงบางตอน เธอถูกถามในฐานะศิลปินลิซ่า และลลิษามโนปาลแตกต่างกันอย่างไรและเหมือนกันแค่ไหน ลิซ่าบอกว่าฉันไม่คิดว่ามันจะแตกต่างกันมากนัก บลิงคงจะทราบดีในบางมุมฉันก็ตรงไปตรงมา อย่างที่ฉันเห็น ฉันมักจะจริงใจกับความคิดและการกระทำของฉัน แม้ตอนที่ฉันพบใครเป็นครั้งแรก ฉันมักจะดึงตัวตนที่แท้จริงของฉันออกมา ฉันไม่ได้รู้สึกว่าฉันต้องแต่งหน้าตัวเองเพื่อให้ดูดีในสายตาของคนอื่น ฉันแค่คิดว่านี่คือฉัน แล้วจะทำไมล่ะ เพื่อนของฉันมักจะพูดกับฉันว่า เธอดูสบายใจจัง ฉันมักจะออกไปพบเพื่อนโดยไม่แต่งหน้าและสวมแค่ชุดนอน เพราะความเป็นตัวเองแบบนี้แหละ ที่คนทั่วโลกหลงรักและพร้อมจะ support เธอ ขอบคุณที่มาของข่าวจาก today.line.me tini.com ดังระดับโลกแต่ไม่ถือตัว ซุปตาร์คนนี้ตัวจริงชอบใส่ชุดนอนแบกหน้าสดไปหาเพื่อน นาทีนี้ต้องบอกเลยว่าชื่อเสียงและ